พี่น้องเมื่อวานไปร้านเอเชียนได้ mango มา ได้บักม่วงมาแปดหน่วย กินหมดมื้อหมดคืนแล้วค่ะ มะเขือเทศนี่ก็อร่อยมากพี่น้อง กินเป็นของ กินเป็นผัก กินเป็นเล่น กินใส่ตำส้มตำได้หมดเลยจ้ะ ซื้อแบบเป็นกระป๋องเลยพี่น้อง กินเป็นสลัดก็สุดยอดนะ มะเขือเทศ การไปในเมือง ไปตลาด ได้บักเขือพี่น้อง ได้บักเขือ ได้บักเขือ บักเขือ เอาไว้ถ่าซุปพี่น้องจ๋า มะเขือไว้ถ่าซุป ได้พริกมา พริกก็เป็นพริกบ้านเฮาพี่น้อง ซึ่งพริกว่า พริกพวกนี้มาจากประเทศอันเวียดนงเวียดนาม มันบ่หอมคือบ้านเฮา ว่าพริกมันบ่หอมคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องจ๋า ต้นหอมเคยซื้อ 5 โครน แต่กลายเป็น 15 โครนพี่น้องเอ้ย ต่างฟ้าต่างแผ่นดินค่ะ ราคานั่นน่ะ มันสุดยอดเลยพี่น้อง เสียดายดิ โอ้ย เน่า <laughs> หมากพริกบ่แม่นหมากพริกบ้านเฮาพี่น้อง กัดเข้าไปก็บ่หอม บ่รู้สึกดีๆ คือบ้านเฮาเนาะ นะ ต้นหอมแบบขึ้นราคาภายในพริบตา มะเขือได้ซุปอยู่พี่น้อง มะเขือมาซุป มะเขือเทศ งามหลาย มักแบบป๋องเลยเลยจ้ะ มะม่วงพี่น้อง มะม่วง หน่วยบ่ใหญ่ดอกจ้ะพี่น้อง ทุกปี 5 โครน ปีนี้ 10 โครน ก็โอเคจ้ะ กิน เพราะว่าเขาบ่มีจะกินอยู่แล้ว หมากพริก หมากพริก โอ้ย ดีนะว่าข้อยกินบ่เผ็ดหลาย